ในความรู้สึกของบัณฑิตนั้น คำใส่ร้ายป้ายสีไม่รู้สึกว่าน่ากลัวอะไร แม้เจอความอยุติธรรมก็ไม่รู้สึกว่าเป็นทุกข์เป็นโทษแก่ตัวเอง กลับเป็นเครื่องฝึกใจอย่างดี ความคับแค้นใจนั้นมนุษย์หนีไม่พ้น อย่างน้อย ก็มีความแก่ความเจ็บความตายเป็นความคับแค้นใจ จงฝึกฝนตนเอง จากความคับแค้นใจที่ได้เจอในชีวิต จงฝึกกับความคับแค้นใจเล็กน้อยเสียแต่ตอนนี้ จะได้เตรียมพร้อมจิตที่จะรับความคับแค้นใจใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ความแก่ความเจ็บความตายนั้นอยู่ข้างหน้า ความพลัดพรากจากของที่รักก็จะมีโอกาสได้เจอแน่นอน เรื่องใส่ร้ายป้ายสีนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อย ความอยุติธรรมก็ดูไม่ใหญ่โตอะไร โลกนี้มีเรื่องทุกข์ยากลำบาก ความเข็ญใจความทุกข์ใจมากมาย อย่าประมาทเพลิดเพลินหลงระเริงในชีวิต อย่าท้อถอยหมดกำลังใจที่จะฝึกฝนตนเองขอเจริญพร